สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม วันนี้จารย์หลอดพาลุยกะมาเลาะโคก เลาะภูเลาะผาคือเก่าครับผม เก็บเห็ดครับผมท่านผู้ชม เห็ดกอออกครับผมท่านผู้ชม นี่ครับดอกหนึ่งครับผมท่านผู้ชม โอ้ยครับ เป็นบานครับ ออกหลายมื้อแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย นี่ครับ มันหมานครับผม มันหมาน ดอกแรกแหกหมานครับผมท่านผู้ชม โอ้ยครับ จนเปื่อยเบิดครับผม เปื่อยเบิดเลยครับท่านผู้ชม เสียดาย โอ้ย ออกหลายมื้อแล้วครับ มื้อนั้นผมก็มาแหย่มดอยู่ครับ พอดีเคลียร์เบิ่งครับผมท่านผู้ชม เสียดายครับผม เดี๋ยวมีดอกแข็งครับ เราไปเรื่อยๆครับผมท่านผู้ชม ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกใหญ่ๆครับผมท่านผู้ชม ครับ พอได้แกงไปจ้าครับ เลาะไปเรื่อยๆครับ โอ้ ขี้คร้าน บ่อึดแนวอยากแนวกินครับผมท่านผู้ชม ถ้าเฮาหมั่นเฮาขยันนี่ครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ดอกงามๆครับ เอาครับ ในการเลยครับผม โอ้ย ผมละว่ามันบ่ออกอยู่บ้านเฮา ออกอยู่นะครับท่านผู้ชมเอ้ย เอา หมานคักละตานี่ พอแกงอยู่แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ อะหือครับ ค่ำแล้วครับ มามื้อนี้ก็ได้ 3 โมงแล้ว โอ้ย ออกเคลียร์นั่นซ้ำท่านผู้ชมเอ้ย เปลี่ยนกันไปครับ จนเฒ่า จนเปื่อยครับ โอ้ย เปื่อยจนหนีเบิดครับท่านผู้ชม แข็งๆอยู่หน่อยนึง เอา ดอกนี้ได้ครับ ดอกนี้ก็ได้การอยู่ครับ การนี้ครับ นี่ครับ ดอกนี้ แข็งปึกเลยครับ แข็งปึกเลยท่านผู้ชม แข็งปึกเลยครับ แข็งปึกเลย บานอยู่ครับ แข็ง โอ้ย ดอกนี้แฮงงามครับผมท่านผู้ชม ว้า การเนี่ย ลุยกันยาวๆ อีกแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ครับผม มาพ้อดอกนี่ก็งามๆ ครับผมท่านผู้ชม ยังแข็งยังอันนี้อยู่ครับ งามครับดอกนี่ครับ บริการเลยครับ ได้หลายเติบแล้วครับท่านผู้ชม เอาขึ้นมาวันยานี่ครับ เห็ดออกหลายมื้อแล้วครับ อยากบานแน่แล้วครับ แต่ว่าก็พอเก็บได้อยู่ครับ เป็นบางหมู่ครับผม ครับผม ครับผม ดอนนี่ก็พอแล้วครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ ดอกงามๆ ครับผมท่านผู้ชม บานอยู่แข็งครับผม โอ้โห นี่ครับ ได้ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับผม เก็บนำกันเด้อครับท่านผู้ชม บ่คิดบ่ฝันว่าสิออกยามนี้เห็ดก็ได้ เดือน 3 ต่อเดือน 4 ท่านผู้ชม ไปเก็บผักหวานหมู่บ้านก็ได้ เห็ดนี่นะครับ เลยมาส่องมันครับ ภูบ้านเฮาครับผม น้องเคยเก็บปีกายนะครับ โอ้ย บาน โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ งามเลยครับ นะครับ เก็บตึงกันไปครับผม มาได้แกงครับผม ครับ หลายเติบแล้วครับ ยังบ่ไปบ่มาไสเลยครับท่าน ครับผมท่านผู้ชม โอ้ เว้าก็บ่อยากถืก โอ้ยครับ เห็ดก็ได้ มีแต่ดอกแข็งๆ งามๆ ครับผมท่านผู้ชม ดวงดีอีหลีครับผมท่านผู้ชม ครับ จัดการเลยครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมเอ้ย นี่ นี่ครับแท้ครับ บานน่ะแข็งครับ ฝนบ่ฮอดเพิ่นครับ ฝนตกอยู่ของบ่ฮอด นั่นครับ ครับ มีแต่ดอกแข็งๆ งามๆ ครับ บานอยู่ครับ คักเลยครับนี่ ไปแกงนี่ โอ้ย หวานเว้ยๆ ครับผมท่านผู้ชม เห็ดกอแดง จัดการเลยครับ โอ้ย ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดอกนี้ โอ้ยครับ สองดอก ดอกนี้เปื่อยครับ โอ้ย เอาบ่ได้ ดอกนี้เอาได้อยู่ครับท่านผู้ชม ครับ ค่อยเคลียร์ค่อยเก็บไปนี่ครับ ก็เอาได้อยู่ครับ นี่แม่นบอก โอ้ นี่ครับ แฮงดอกใหญ่ครับ พิลึกพิโลครับผม โอ้ย ดอกเดียวนี่เต็มตาเลยครับนี่ ท่านผู้ชม ตาสะออนครับ นี่ครับ โอ้ยครับ เต็มหน้าจอโทรศัพท์เลยครับท่านผู้ชม แน่ครับ กะตาเพิ่นน้อยโพดครับผมท่านผู้ชม เต็มตาแล้วครับ คราวเดียวครับ บ่พอครึ่งชั่วโมงครับ มา โอ้ยครับ ถุงก็บ่ได้เอามาซ้ำ ท่านผู้ชมเอ้ย ตานี่ ใส่ใส่น้อเมือครับ ตานี่ หลายคักครับ โอ้ย เก็บนำกันเด้อครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชม ล้นกะตาเลย เฮ็ดเซเวอยู่ครับเดี๋ยวนี้ บ่มีแนวใส่ครับผม บ่ทันได้หาถุงเบิ่งอยู่ครับ ใส่ถุงก็อยากมุ่นแล้วครับ ตานี่ เห็ดอยากบานแน่แล้วครับ แต่ว่าดอกนี่นะเบาเว้ยครับ ยังงามๆอยู่ครับผมท่านผู้ชม มื้ออื่นย่านมาลุยแต่เช้าอยู่ครับผมท่านผู้ชม แบบนี้ พอได้ค่าขนมบ่จ๊ะครับผมท่านผู้ชมเลย ล้นตาแล้ว หลายคักครับผมท่านผู้ชม เห็ดสองหมู่ครับ รอลุ้นกันไปอีกครับผม ครับผมท่านผู้ชม มาเคลียร์เอาในหมู่นี่ก็จนสิเต็มกระเป๋าแล้วครับท่านผู้ชม ครับ กะตาตัวนี้ล้นแล้วครับ กะตาก็ได้ หาแนวใส่อยู่ครับ ยังบ่มาอยู่แนวใส่ ให้ ผบ. มาให้ครับผม แนวใส่ก็ได้ กำลังสิขึ้นมาครับ ว่าซั่น ใส่กระเป๋าครับ <laughs> บ่มีแนวใส่ ถุงก็บ่ได้เอามาครับผมท่านผู้ชมเอ้ย เห็ดหลายอีหลีครับ ออกหลายครับ โอ้ย ผมก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิออกหลายปานนี้ครับผมท่านผู้ชม โอ้ย ดอกงามๆก็มีครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ย ยังแข็งๆอยู่ครับท่านผู้ชม บานน่ะแข็งครับ ดอกจูมก็ได้อยู่ครับ บ่หลายครับผมท่านผู้ชม ส่วนมากสิดอกมันบานแข็งๆแบบนี้ครับ ไปล้างน้ำครับ คือสิพอได้อยู่ดอกครับผมท่านผู้ชม ลุ้นต่อไปครับ <laughs> ครับ กะตามาแล้วครับ ผบ. เอากะตามาแล้วครับ ตาเคมีเลยครับ ตานี่ กาเคมีมาใส่แล้ว โอ้ ขึ้นมาเอายายก็ได้หลายเติบครับ ผ.บ. ก็ได้ ครับ มาเทื่อนี้ก็สิเลาะเก็บขึ้นไปทางเทิงพุ้นแหละครับ ตานี่ 3 ค่ำครับผม มาหว่าง 3 โมงนี่ผมก็ได้ เก็บเห็ดชั่วโมงกว่าๆ ครับผม ได้หลายเติบครับ โอ้ จนล้นตาเลยครับ ครับ ขออนุญาตเอาใส่กะตราก่อนครับ ตานี่ ค่ำมืดปืดตาแล้วครับผมท่านผู้ชม ไว้ลงเมือแล้วครับ ตานี่ ได้หลายอยู่ครับ สองตาครับผม พอได้อยากได้กินครับผมท่านผู้ชม วันนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปอีกแล้วเด้อครับผมท่านผู้ชมเอ้ย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ